ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเราทาวเวลไทยแลนด์สวัสดีครับพบกับทาวเวลไทยแลนด์กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีข้อมูลสิทธิที่เที่ยวอุดรธานีรวมที่เที่ยวว้าวาคนรักธรรมชาติ เดิมพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับในปัจจุบันคือบ้านเดือดหมากแข้งซึ่งมีมานาน่วมสมัยกับเมืองเวียงจันทร์อาณาจักรล้านช้างจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นฝงเมืองใหญ่และยังเป็นศูนย์การการติดต่อของภาคอีสานอาจเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของภาคอีสานเลยก็ว่าได้จังหวัดอุดรธานีนั้นมีชื่อเสียงมากครับในเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยเป็นเมืองดั้งเดิมตั้งแต่โบราณอีกทั้งยังมีสถานที่สําคัญเป็นมรดกโลกนนี้ต้อจะพาไปท่องเที่ยวครับกับสิทธิเที่ยวของอุดรธานีเมือองงต้้าพด วัดสันติวนาลามตั้งอยู่ที่หมู่11ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีอยู่ใกล้กับแหล่งมรดกโลกชุมชนบ้านเชียงครับภายในวัดกว้างขวางสะอาดสงบลมดื่นสวยงามจุดเด่นของที่นี่นั้นก็คืออุโบสถกลางน้ำขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นเป็นรูปดอกโบสีขาวมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง19เมตรสูง19เมตรประกอบด้วยดอกโบยิ้4สีกรีบและมีพญานาคสองตัวอยู่ด้านหน้ามีองค์พระประธานสีขาวและภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านใน ตัวโบสถ์ตั้งอยู่กลางบึงน้ำขอบอกเลยว่าสวยงามมากครับหากใครอยากหากสถานที่สงบใจแล้วก็ที่นี่ก็ดีมากๆนะครับทะเลบัวแดงตั้งอยู่ที่นนบนเชียงแหวอวอาเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีอยู่ในบึงน้ําจืดบึงนองหานแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังประจ,ำจ,ำจำําจังหวัดอุดรธานีที่ใครได้ไปเที่ยวอุดรธานีแล้วไม่ได้ไปก็จะอาจจะเรียกว่า ได้ว่าไปไม่ถึงเพราะที่นั่นเป็นแหล่งน้ําที่กว้างมากและเต็มไปด้วยดอกลัวมากมายสดใสตาจะออกดอกปริมาณมากที่สุดนครับช่วงธันวานถึงกุมภาและดอกบัวจะบานในช่วงเช้าจดถึงเวลาประมาณ11นาฬิกาไฮเปสายไทรูปนั้งเหลือเชื่อแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับบ้านห้วยสำรานข้างอยู่ที่1 1> 19ทับ1หมู่9บ้านห้วยสําลานตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่625ไร่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานีที่ขอบอกเลยว่าถ้าไปเที่ยวอุดรธานีแล้วเราก็ไม่ไปไม่ได้แล้วเพราะที่นั่นชาวบ้านได้ทำอาชีพหลักก็คือปลูกไม้ดอกไม้ประดับจึงทําให้หมู่บ้านนั้นคันลเลอร์ฟูลไปด้วยดอกไม้แบบเยอะมากๆทั้งมะลิร้อยมาลัยเมจมาดดาวเดือนดอกพุดธ และอีกมากมายเกิดจะนับถ้าใครชอบดอกไม้ละวกบอกเลยว่าไม่ควรพลาดวัดโพธิสมพรตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเลื่อ,อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดราธานีวัดโพธิสมพรเริ่มสร้างเมื่อพศ2499ในสมัยรัตนกโกศิ์หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวและยังเป็นสถานที่สําคัญของจังหวัดอุดราธานีเพราะวัดแห่งน,นี้นั้นได้รับการโปรดเกล้าพระราชทานบรมราชานุญ,ญาตให้เป็นพระอารามหลวงชันตีชนิดสามัญ เดของที่นี่คือพระบรมาธาตุธรรมเจดีย์พระบรมาธาตุธรรมเจดีย์และนั่นในประดิษฐานพระพุทธร,รัศมีและพระพุทธรูปศิลาแรงใครที่มาที่อุดรธานีอย่าลืมแวะสักการะกันได้นะครับวัดป่าภูก้อนตั้งอยู่ที่99หมู่ที่6ตำบลบ้านก้องอำเภอนายุงจังหวัดอุดรธานี ้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายุงและป่าน้ำโสมเกิดจากผู้คนที่อยากจะ,ะรักษาความสมบุรณ์ของป่าไม้ต้นน้ำน้ำา่านสัตว์ป่าโดยการสร้างสถานที่สำคัญของทางศาสานาเพื่อให้เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมและเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปด้วยถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบของสถาปัตยกรรมไทยประยุคสมัยรัตานกโกสิทร์เขาบอกเลยว่าใครไปเที่ยวดอนานีก็ต้องห้ามพลาดน,นะครับเพราะที่นี่นั้นสวยงามและอลังการมาก ทางสมรับสถาปัตกกรรมและวิวรอบด้านเขาบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวขามโนดตั้งอยู่ที่64หมู่11ตบตำบลบ้านม่วงอำเภอบ,บ้านดุงจังหวัดออดรธานนะครับขามโนดตั้งอยู่ในพื้นที่3ตำบลคือตำบลวังทองตำบลบ้านม่วงและตำบลบ้านจันทร์เชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ดินแดนลี้ลับของพญานาคมีชื่อเรียกกันว่าวังนาคินนะครับเชื่อว่าเป็นที่สิ่งสถิตข,ของพญานาค ปูสี่สุดโทยาสีปทุมมาและสิ่งดีๆต่างๆลักษณะเป็นเกาะลอยน้ําที่เต็มไปด้วยต้นชโนดใครที่ชอบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ลองแวะไปสักการะหรือขอพรดูกันได้เขาว่ากันว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงตั้งอยู่ที่หมู่ที่13มถนนสิริพงศ์ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นหลังการเสด็จพระพาสเยี่ยมชมหลวงขุดขนทางโบราณคดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9เพื่ออนุรักษ์แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงที่กําลังประสบปัญหาการลักลอบเค้าโบราณวัตถุในขณะดนั้นที่นี่นั้นนะครับนับเป็นหนึ่งสถานที่ต้องเที่ยวระดับโลกค่ะใครอยากเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวัตถุโบราณแล้วก็ไม่ควรพาเตือนห้วยหลวง ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองโจดอุดรธานีเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อการเกษตรการประมงและการแจกน้ำผลิตปลาปลาภายในอ่างเก็บน้ำมีพระตำหนักที่ประทับต่อสําเร็จพระศรีนครินทราบรมาราชชนนีเหนือสถานที่ท่องเที่ยวอันเงียบสงบและชิวมากๆสำหรับใครที่อยากพักผ่อนนอนเล่นบนแพในบรรยากาศของฟ้าและน้ำกว้างก็เป็นคนพาดเขาบอกเลยว่าที่นี่นั้นเป็นหนึ่งสถานที่ที่ควรมาพักผ่อนสุดๆ สวนสธาณะหนองประจักษ์สิละป่าคมตั้งอยู่ที่จังหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรหรือเรียกอัน่นๆว่าหนองประจักษ์หากไม่พูดถึงสถานนี้ก็คงไม่ได้ครับที่นี่นั้นเป็นเหมือนไอคอนหรือแลนด์มาร์คของอุดรธานีไปแล้วด้วยเป็ดเหลืองยักษ์สูงประมาณ8เมตรลอยอยู่กลางน้ําภายในสถานะซึ่งเป็นสถานที่แห่งสติภาพและความสมามัคคีคล้ายกับเป็ดสติภาพของประเทศฮ่องกงฝีมือศิลปินชาวเนเธอร์แลนด์หนึ่งเนสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวอุดรธานี ใครอยากไปสัมผัสวิถีชีวิตชิวๆลองไปนั่งเล่นเพลินๆที่นี่ดูกันได้ครับส่วนวัธนธรรมไทยจีนตั้งอยู่ที่888ถนนสารเจ้าเนรมิตรตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นสถานที่ตกแต่งโดยจำลองบรรยากาศแบบจีนเหมือนยกเมืองจีนมาไว้ใจกาอุดรธานีโดยสร้างขึ้นเพื่อเชิดชูองค์เจ้าปู่เจ้าย่าที่เป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวอุดรธานี มีสถานี่สำคัญก็คือศาลเจ้าปู่ย่านั่นเองใครมาท่องเที่ที่นี่แล้วก็ลองแวะมาชมความสวยงามของที่นี่ในสไตล์จีนได้เพราะที่นี่นั้นเป็นแหล่งอนุรักษ์ศิลปะประเพณีและว,วัฒนธรรมของชาวจีนที่อพยพมาด้วยอย่างไรแล,แล้วก็คือมีข้อมูลข้อติชมตรงนี้ไป็นอะไ้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่